พาชมวัดพระธาตุดอยตุงนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ วัดพระธาตุดอยตุงนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณส่วนที่เรียกว่าหน้าอกของดอยนางนอนค่ะ อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งก็เป็นถิ่นที่อยู่ของชาวเขาค่ะ ดอยตุงนี้ก็มีระยะทางห่างจากอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ ประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตร ในคลิปนี้ก็เป็นทางขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยตุงนะคะ มีค้องนะคะ เรียงรายอยู่ตลอดแนวเส้นทางเลยค่ะ ขึ้นบันไดไป สองร้อย กว่าขั้นเลยนะคะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ชุดละสิบบาท ผ้าห่มพระธาตุชุดละสามร้อย ตุงมงคลชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท มีพระเครื่องด้วยนะคะ
ขึ้นมากราบพระที่พระธาตุดอยตุงนะคะ ก็ต้องถวายตุงด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ตุงก็ถือเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของชาวล้านนานะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง และการมีชัยชนะค่ะ
จ้ะ
บูชาตุงมงคลนะคะ ชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็นำไปแขวนไว้นะคะ ที่บริเวณใกล้ๆกับโบสถ์ค่ะ
นี่ถวายตุงค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
พระธาตุดอยตุงนี้ก็มีตำนานเล่าว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอชุตราช กษัตริย์ผู้ครองเมืองโยนกนาคพันธ์ ปัจจุบันก็คืออำเภอแม่จันนั่นเองค่ะ พระมหากัสสปะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
พระธาตุดอยตุง
ส่วนพระรากขวัญเบื้องซ้ายก็คือกระดูกไหปลาร้านะคะ มอบให้แก่พระเจ้าอชุตราช ได้สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั้นไว้บนดอยแห่งนี้ค่ะต่อมาในสมัยเจ้าเมงลายนรราชแห่งราชวงศ์สิงหนวัติ พระมหาวชิระโพธิเถระ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาถวาย ห้าสิบ องค์ เจ้ามังลายนรราชจึงได้ให้สร้างพระเจดีย์อีกองค์หนึ่งขึ้นมานะคะ อยู่ใกล้กับเจดีย์องค์เดิมค่ะ ซึ่งจากนั้นเป็นต้นมานะคะ ก็ทำให้พระธาตุดอยตุงมีเจดีย์สององค์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สำหรับวันเวลาการเข้าสักการะพระธาตุดอยตุงนะคะก็เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ชมความงามของวัดพระธาตุดอยตุงนะคะ ซึ่งก็เป็นศิลปะสมัยเชียงแสนเลยค่ะ งดงามมากๆเลย ในคลิปนี้นะคะ แพตตี้ได้เดินทางไปที่วัดพระธาตุดอยตุงช่วงปลายเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปช่วงสายๆนะคะ ก็ยังได้เห็นกับหมอกนะคะ ลอยอยู่บริเวณรอบๆวัดด้วยค่ะ อันนี้คือต้นโพจากประเทศอินเดียค่ะ
มีหมอกลงมาด้วย อากาศดีมากๆเลยค่ะ จุดชมวิว สามร้อย เมตรนะคะ ลานธรรมพระธาตุดอยตุง จุดชมวิว แต่ว่าวันนี้เมฆหนานะคะ เลยไม่เห็นวิว วันนี้หมอกเยอะนะคะ เมฆเยอะ ไม่เห็นวิวด้านล่างเลย
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมค่ะ